สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พบกับผู้ใหญ่ต้ออีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เป็นบุญใหญ่สิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นบุญข้าวสากเด้อเอาตรงๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนานๆเทื่อต้อที่ได้พอพี่พอน้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านบ้านผู้สวรรค์ทุกผู้ทุกคนค่ะมากหน้าไล่ตาเลยจ้าบ่เสือต้ออีเอาบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบ้านผู้สวรรค์ที่มาหาข้าวสากให้พี่บรรพบุรุษรับประทานค่ะไล่ผู้ไล่คนกันเลยทีเดียวค่ะบางคนบ่ได้เห็นกันเป็นปีบางคนบ่ได้เห็นกันเป็นเดือนเด้อค่ะระหว่างนี้ผู้ใหญ่ต้อก็ได้หนมขนมค่ะมาร่วมทำบุญกับชาวบ้านบ้านผู้สวรรค์มื้อนี้เอาบุญใหญ่มาฝากเด้อจ้าสำหรับผู้ใหญ่ต้อสิพาดได้สะไดค่ะก็จับใหม่ก่อนพระอาจารย์สมบูรณ์สิเว้าค่ะมื้อนี้ต้อมีเรื่องที่จะบอกพี่บอกน้องอยู่ซอกสามเรื่องละกันเนาะค่ะก็คือเรื่องแรกเนาะค่ะหลังออกพรรษาบุญที่เฮาเคยเฮ็ดเป็นประจำก็คือเฮ็ดกฐินค่ะกำหนดกฐินวันที่ยี่สิบสี่เดือนตุลาคมวันที่ยี่สิบห้าเดือนตุลาคมจ้าอันนี้ก็แจ้งพี่จองแจ้งน้องสำหรับการเก็บเงินก็เก็บร่างค่าเงินละสามร้อยบาทผู้ใดมีปัญหาก็สามารถยกได้เลยเด้อค่ะเบิ่งหลักฐานค่ะมีบ่มีปัญหาจ้าคนเลยเรื่องที่สองค่ะทางผู้ใหญ่ต้อก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเริ่มทำบุญสร้างศาลาพักญาติใหม่ก็สามารถทำบุญกับทางผู้ซอยทั้งสามคนได้เลยสองเรื่องที่ผู้ใหญ่แจ้งให้ทราบจ้า
ค่ะ ผู้ใหญ่
ที่เว้าให้ฟังค่ะเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเป็นมื้อสิบห้าค่ำเดือนสิบค่ะเป็นบุญใหญ่ของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะที่เข้าเอิ้นว่าบุญข้าวซากหรือบางคนก็ฮู้จักในชื่อว่าบุญข้าวประดับดินค่ะซึ่งบุญข้าวซากนั้นถือเป็นฮีตสิบสองของสิบสี่ที่สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะทางลูกหลานเฮาก็พากันห่อข้าวห่อปลาขนมข้าวต้มมัดของกินต่างๆใส่ใบตองแล้วเอาไปวางตามพื้นดินตามโคนไม้รอบๆวัดค่ะผู้ใหญ่ก็ข้อสิ้นค่ะไว้พารับสิ้นก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหลังจากพาอาจารย์สวดเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพาเข้าที่พ่อแม่พี่น้องห้ากันมานั่นค่ะเฮาก็มากินข้าวร่วมกันค่ะเบิ่งแล้วเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนานๆเทื่อสิได้กินข้าวรวมกันบ้านเบิดบ้านผูสวรรค์โอ้ยผักจงลงส้นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะต่อกันเลยค่ะแล้วก็หมายความว่าเป็นการทรงบุญให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นการบอกว่าลูกหลานยังบ่ลืมยังระลึกอยู่เด้อการทำบุญแบบนี้ค่ะมันบ่ได้เป็นแค่พิธีมันบ่ได้เป็นพิธีกรรมที่เฮ็ดมากันตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะแต่มันซ่อนให้เฮามีหัวใจแห่งความกตัญญูฮู้จักบุญคุณฮู้จักคุณคุณของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยายเด้อในฐานะที่ต้อเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านผู้สวรรค์ต้อขอบอกกับพี่กับน้องเลยว่าบุญเฮาบ่ได้แค่สร้างความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเด้อค่ะแต่มันยังทรงพลังของหมู่บ้านที่รวมใจกันทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนี้เฮามีบุญใหญ่ค่ะก็คือการสร้างศาลาพักญาติที่วัดโพนส้มซี่เฮาเพื่อเป็นศูนย์รวมใจให้พี่น้องและก็ชาวบ้านที่มาทำบุญค่ะและก็วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าก็เป็นบุญกฐินของเฮาผู้ใหญ่ก็ขอให้พี่ให้น้องทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญสร้างกุศลบุญนี้กลายเป็นเสาหลักให้บ้านเฮาเด้อค่ะที่เป็นแรงใจให้ลูกให้หลานเจริญรุ่งเรืองไปส่วนบุญอีสานคือสายใหญ่ที่ผูกพันให้คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้มาพบพ้อกันค่ะอย่าลืมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะฮีตสิบสองของสิบสี่อย่าลืมสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะให้งามคู่บ้านคู่เมืองของเฮาเด้อ
ซึ่งบุญ ค่ะ หลัง ค่ะ ค่ะ ปี ทาง